สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยครับผม ทุกคนวันนี้น้องตื่นมาทำ ข้าวผัดครับผมทุกคนนี่ดู ข้าวเหลือจากเมื่อเช้าครับผมทุกคนนี่ กุนเชียงครับผม
เอา ไม่พอไป
เราเราไม่มีกระเทียมนะเราก็เลยใส่หอมแดง
สูตรมั่วมาก
อืม พี่น้องเพิ่งตื่นด้วยผมทุกคนเนี่ยยังสลึมสลืออยู่เลย
นี่ล่ะ
อืม
อันนี้สูตรของเราเอง <laughs> เอากุนเชียงมาทำให้มันสุกก่อน แล้วค่อยใส่ไข่ ขอไข่หน่อยหนึ่งลูกจ้า
ไข่ทุกคน
แล้ว
อ้าว
รวนให้มันสุกเรามีไข่หนึ่งลูก
ไข่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปซื้อเลยยังไม่ได้ไปซื้อข้าวของเข้าห้องเลย
ใช่เดี๋ยวเราค่อยซื้อ
อืม
เราต้องเคลียร์ตู้เย็นนั้นเก่าก่อนโอ้ไข่กระเด็นไป อืม เราผัดข้าวเย็นเป็นหม้อ
อืม
เราทำให้ไข่มันสุก คั่วกุนเชียงไปด้วย
อะไรนะ
คั่วไข่
อืม
นี่
อู้หอมหอม
ต่อไปใส่ข้าว
เอาข้าวเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหทุกคนดูข้าว อืม ไปแล้ว
บี้หรือยังฉันบี้นิดนึงบี้แบบ
แต่เมื่อเช้าก็บี้อยู่นิดนึงอันนี้เธอบี้อีกรอบหนึ่งเหรอ
บี้อีกเพราะว่ามันเป็น
อ๋อเพราะว่ามันแห้ง
ข้าวเย็นไงเราเอาข้าวเย็นมาผัด
อืม
ใส่หมดเลยนะ
ใช่ใส่หมดเลย
อันนี้แค่นี้ก็เสร็จทำกับข้าวง่ายๆ
ทำง่ายๆครับผมทุกคน ผัดข้าว
ข้าวเย็นแต่เมื่อเช้าหุงเยอะเกิน
อืม
เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวบี้ข้าวในกระทะก่อน
อ่า เอาหม้อมาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยล้าง โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเธอ
เยอะ
อืม
ข้าวเย็นแบบแข็งอยู่เลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวน้องก็จะทำการปรุงเครื่อง
สูตรฉันใส่น้ำมันหอยนิดนึง
โอเค แล้วแต่เชฟเลย
นิดนึงก่อนแล้วก็ใส่
เชฟจะใส่อะไรก็เดี๋ยวจะหยิบให้
ซีอิ๊วขาวชูรสด้วยจ้ะ
ชูรส อันนี้โยโนะโมโตะ
ซีอิ๊ว น้ำปลานิดนึง
น้ำปลานิดนึง น้ำปลาเอาอะไร
อันนี้แหละแล้วก็
รสดั้งเดิม
น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนึง
ใส่เพิ่มความหวาน โอ้น้ำตาลก็จะหมดแล้วเชฟ
อืมน้ำตาลอยู่ในตู้ยังไม่ได้เอามาใส่กระปุกเลย
ไม่ได้เติมนิดเดียวพอ
ใช่
อ่ะ
โอเค
เก็บ
หมดยัง
พอแล้ว เดี๋ยวเราใส่ซีอิ๊วดำตอนท้าย
โอเค
ต่อไปก็
ดูหน้างานก่อนทุกคน
เมนูกินง่ายเด็กชอบ ตอนเด็กๆฉันชอบมากเลยนะเธอ
ฉันก็ชอบกิน
กินง่ายๆ
มันหอม
ใช่ขอซีอิ๊วดำนิดนึง เพิ่มสีสัน
ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน
เพิ่มความหวานด้วย เปิดทางเออ
บางทีฉันก็ผัดกะเพราฉันจะใส่พวก ตำพริกอะไรใส่ด้วยนะ
ไม่อันนี้มันข้าวผัดแบบ
บางที ง่ายๆใส่ใบกะเพราด้วย
ซีอิ๊วดำ
อืม หอมหอม
หอมไหม
หอม ถ้ามีต้นหอมผักชีโรยอ่ะ
เรา ใช่
อ๋อ
เป็นเมนูง่ายๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแกงหน่อไม้ดีกว่าแซ่บๆเรามีหน่อไม้
ทุกคนแม่ได้ทำการเอามาฝาก
แม่เอามาให้ แกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นดีกว่า เออเอามา ใส่หม้อหุงข้าวไว้เหมือนเดิมเวลาเรากินเราค่อยตัก
โอเค ได้ นี่
มันเป็นข้าวเย็นอยู่แล้ว
ข้าวผัด หอมหอม
ถ้าเราจะกินเราค่อยตักก็ปิดหม้อปิดฝาไว้จะได้ร้อนๆไม่เราแค่จะกินแล้วค่อยตัก
ใช่ เราสามารถอุ่นได้ อืม
ปิดฝาไว้ไง
จริงด้วย
โอเค ก็กลายเป็นข้าวเหมือนเดิม
เสร็จแล้ว
<laughs> นี่จะกินก็ตักแล้วก็ ปิดฝา
โอ้โหสุดยอด
เชฟ
ฝีมือคุณฟ้าครับผมทุกคนดู
ตกใจหมด ปกติใส่ไข่เยอะนะอันนี้ใส่ฟองเดียวเพราะว่า
อืม ไข่มีฟองเด
มีฟองเดียีว
ยว
นี่ตักไปเลยสองทัพพี
อืม
อืมติด
อืม เอาจารย์มาใส่ไก่ไหม
เอามาดิ ข้าวเต็มบ้านซื้อข้าวเหนียวมาอีก สูตรฉันน่าจะ
ลืมไป
เพิ่มมะนาวด้วย
นี่ซื้อไก่มาให้อีน้องด้วยทุกคน
ลืมไงว่าตัวเองมีข้าวเหลือเยอะ
อืม อ่ะ
ลืมตลอด
พริกไทยแล้วก็
ไม่รู้ฉันชอบกินอย่างเงี้ย
มะนาว ฉันก็ชอบกิน มันอร่อย ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีต้นหอมนะ
ค่ะ คนอือหือพริกไทย
คนเพิ่งตื่นนอนทุกคนดู อืม
เปรี้ยวมะนาวแน่เลยใส่เยอะว่ะ ขออนุญาตชิม อืม
ทำเองกินเองแซ่บๆทุกคน
เปรี้ยว
ใส่มะนาวเยอะ
<laughs> มะนาวเยอะ
อืม
เฮ้ยแต่หอมพริกไทยอยู่นะ เราไม่มีต้นหอม
ไม่เป็นไร
อยากกิน
อันนี้อะไรหัวใจ
อืมอือหือค่ะ
อืม
โอ้
ใจเย็น
ใส่ข้าวด้วย
อร่อยไหม แต่ไก่ร้านนี้ก็อร่อยเนาะ
อืม
ฉันว่าเขา สิบบาทเอง
เรากินบ่อย
นะมาละสิบบาทเองเนี่ย เขาบอกว่าเอาน้ำจิ้มไหมฉันบอกว่าไม่เอา ทุกคนเดี๋ยวให้น้องกินข้าวเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับผมทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามผมกับพี่น้องด้วยนะครับผม
เปรี้ยวนิดนึง เดี๋ยวเพิ่มข้าวได้ไหม
ได้เดี๋ยวเพิ่มข้าว
ผิดสูตรอ่ะ นิดนึง
นิดนึง ใส่มะนาวเยอะไปหน่อย
เราปกติมันต้องใส่กลีบเล็ก
อืม
ๆคนใหม่
ใช่ ไม่เป็นไรเราก็ทำเองกินเองนี่แหละ
<laughs> รอบสอง อู้ แรงเกิน โอเคน่าจะเป๊ะ
ได้ไหม
อืม
อร่อยกินเยอะๆจะได้มีแรง
กุนเชียงเข้ามากเลยนะเธอ
ใช่มันหวาน
ใช่
บ๊ายบายทุกคน
น้ำปลาสองรอบ นั่งดู